สุดท้ายก็ขออนุญาตท่านได้กรุณามอบ
เก้ายุทธศาสตร์ สิบเอ็ด ประเด็นปฏิรูป ซึ่งจะก่อให้เกิดการ
เชิญครับ
ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ผู้บัญชาการกองกำลัง
กำลังรักษาความสงบเรียบร้อย ที่ท่านได้ให้แนวทางการปฏิบัติงาน
ลำดับที่สองครับ ลำดับที่สามครับ ลำดับที่สี่ครับ
ปัญหาต่างๆให้กับศูนย์ดำรงธรรมนี้ดำเนินการไปได้ อันไหนที่ถูกกฎหมายท่านดำเนินการถือว่าประชาชนเป็นหลัก แก้ไขเรียกกันว่ารากหญ้า ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเดินไปได้ครับลูกหลานเด็กๆนี่ต้องการจังหวัดท่าน ท่านดูแลเรื่องในส่วนของคสช.ที่เข้ามา อ๋อนี่ใช่ไหม นะที่มันจะสงครามกลางเมืองเนี่ย เดี๋ยวระเบิดร่วงอ่ะ
ได้มอบหมายให้ ตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองเข้าไปเจรจา เนี่ยฮะเชิญเข้ามาเจรจา
ที่ ไปบอกช่องเจ็ดก็ได้ทำสนุกนี่อะไรด้วยครับ ตำรวจเนี่ยเขาช่วยเนี่ยดูอันนี้ไปดู
ไปร้องเรียนเนี่ยฮะไปร้องเรียนที่
ย่อยยังไง ย่อยใช่ไหม ทำไมเมื่อก่อนเขาไม่ทำ